ประกาศชัดแล้วค่ะแพรรี่แอบสงสารเธอหนักมากเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าตัวกลายเป็นสาวแพรรี่ไพรวัลย์เต็มตัวนะคะ ประกาศเลิกกันกับแฟนหนุ่ม เพราะว่าเจอหลักฐานเด็ดแฟนหนุ่มคบซ้อน เรื่องราวเป็นอย่างไรมาติดตามกันค่ะ หลังจากกลายมาเป็นแพรรี่คนนี้เนี่ยปังสุดๆไปเลยนะคะสำหรับการอัปเดตเลเวลในแต่ละครั้งในการแต่งหญิงเนี่ยต้องยอมให้กับเธอเลยจะเต็มทุกครั้งที่ออกด้วยความมั่นใจและมุ่งมั่น สร้างสีสันให้ชาวโซเชียลอย่างมากค่ะ หากใครติดตามจะทราบดีว่าก่อนหน้าเนี่ยเจ้าตัวมีหวานใจที่คอยดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่หลังจากที่ประกาศคบกันไม่นานเหมือนกับว่าความฝันจะไปไม่ถึงแล้วค่ะ เพราะว่าประกาศเลิกขาดกัน ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแพรรี่นะคะ หลังจากที่เพิ่งออกรายการวูดดี้มาไม่กี่วันพร้อมเผยเรื่องราวความรักโดยมีคนส่งหลักฐานมาให้ เป็นผู้หญิงส่งหลักฐานมาให้ดูว่ามีการคบซ้อนกันเกิดขึ้น โดยผู้หญิงส่งมาถามว่าคุณไพวันได้คบกับจุดๆคนนี้ไหม หนูไม่รู้ว่าเขาคุยกับคุณไพวันอยู่ เขากับหนูคุยกันอยู่ค่ะ จับโป๊ะเขาได้ตอนที่สัมภาษณ์รายการดัง หนูไม่รู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว งานนี้โพสต์ข้อความเลยค่ะว่า เอาหัวใจไปให้เขาเหยียบเล่น ทั้งโกรธทั้งเจ็บ ก็ได้เผยภาพแชท และก็ภาพจับมือลง อินสตาแกรม อีกด้วยค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแพรรี่ ขอให้เธอนั้นมีกำลังใจที่เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ